โอเค สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Fairy Tail Forces Unite นะครับผม ซึ่งวันนี้ผมจะมาเปิดนะครับ ตัวละครใหม่นะ นี่เลยครับ Lucy Aquarius Form นะครับผมก็น่ารักมากๆนะครับ แล้วก็เป็นระดับ เอส เอส ด้วยนะ ตัวนี้ระดับ เอส เอส เลยนะครับ แล้วก็มีให้เปิดถึงแค่วันที่ สามสิบ ธันวาคมนะครับ อืม แล้วก็อีกตัวหนึ่งจะมียูคิโนะด้วยนะครับ ยูคิโนะเนี่ยก็เป็นระดับ S ที่มาพร้อมกับเจ้าลูซี่นะครับผม อ่า ที่เหลือก็จะเป็นพวกแบบชิ้นส่วนอ่ะ คุณต้องรวบรวมเอาเองนะฮะ เนี่ย คุณต้องรวบรวม สามสิบ ชิ้นนะครับ ถึงจะได้เป็นลูซี่ Aquarius Form นะฮะ อืม เรามาลองดูกัน ผมมีอยู่ โอ้ผมมีอยู่ เก้าพัน เพชรนะครับ เก้าพัน เพชร เกือบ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 หมื่นเพชรอะนะ มาดูกันนะฮะ ว่าจะได้หรือเปล่านะทุกคน อืม มาเบาๆ สิบ ไปก่อนแล้วกันเนาะ สิบ ไปก่อนเบาๆไป มา รูซี่ มอบหัวใจให้รูซี่เลย ชึบ อื้อหือ มาหนึ่งใบนะฮะ มาหนึ่งใบทุกคน โอ้ หูฟังหลุดเลยทีเดียวนะฮะ สวัสดีครับคุณไข่หวาน สวัสดีครับ นะได้หนึ่งใบเท่านั้นเนี่ยจะต้องหาสามสิบอ่ะ ผมว่าผมต้องจัดจัดแบบห้าสิบไหมห้าสิบนี่ก็คือสองพันห้าร้อย สองพันห้าร้อยเพชรนะครับทุกคน สองพันห้าร้อยเพชร โอเค กดมาเลยแล้วกันเนาะคิดว่าผมจะได้ไหม คิดว่าผมจะได้ไหมทุกคน มา ไป เอาเป็นรูปดาวแล้วกันนะ กลุ่มดาว ลูซี่มันใช้พลังเทพแห่งดวงดาวนะครับ เราก็ต้องวาดเป็นรูปดาวมา อื้อหือ โอ้ย มา โอ้โห มาหกใบ มาหกใบ ได้อยู่ ได้อยู่นะ พอได้อยู่ครับ ลูซี่ ตอนนี้รวมเป็น รวมกับแพ็คแรกที่เราเปิดไปเป็นเจ็ดแล้วนะครับผม โอเค อยากได้แบบเป็นตัวว้าวๆอ่ะ แสดงว่าการวาดดาวนี้ได้ผลว่ะ มา งับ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 เอ้ย เอ้ย เฮ้ย เดี๋ยว ใช่เหรอวะ ทุกคนใช่เหรอวะ ถามจริง เฮ้ย เดี๋ยวนะ กระเป๋าเต็ม เดี๋ยว เคลียร์ เคลียร์ก่อนดิ เออ เก็บไปก่อน เก็บไปก่อนดิ ผมงงว่ะเมื่อกี้ มันไปอยู่ไหน มันไปอยู่ในจดหมายเหรอ เฮ้ย ใช่เหรอวะ ถามจริง ถามจริง
命をかけましょう。
อุ้ย ผมตาฝาดปะวะ ผมได้เลยอ่ะ ได้เป็นตัวเลยทุกคน
命を
ง่ายๆแบบนี้เลยอ่ะ ยูคิโนะด้วย
命をかけましょう。
เดี๋ยวนะ อันนี้รับรับทั้งหมดไปก่อน แล้วเมื่อกี้อะไรอีกอ่ะ เอ้า เมื่อกี้มันอยู่ไหนวะ แป๊บนึงนะ ผมหาก่อน เออเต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 กระเป๋ามันเต็มอ่ะเนาะ เดี๋ยวผมเคลียร์กระเป๋าแป๊บหนึ่งนะฮะ จัดระเบียบหน่อย เฮ้ย เมื่อกี้ผมได้เป็นใบเลยนะ ถ้าผมดูไม่ผิดอ่ะ หรือว่ามันไปอยู่ไหนวะ <laughs> แป๊บนึงนะ ผมหาก่อน ผมเริ่มมึนแล้วเนี่ย เอ้า นี่ไง อ้าว แล้วผมไม่ ผมได้ตัวมาแล้วนะเนี่ย ผมได้ตัวมาแล้ว แต่ว่า แต่ว่าเมื่อกี้ โอ้โห ไม่ เสียดายอะ ไม่ขึ้นรูปอะ เออ ถ้าเมื่อกี้มันขึ้นเป็นรูปดูซี่จะขิงกว่านี้ว่ะ เนี่ยตอนนี้ผมได้มาแล้วทุกคน โห เอส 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 ผมมีแบบห้าตัวครับตอนนี้ นะ <laughs> ขิง ขอขิงหน่อยเถอะพี่เก่งนะ Merry Christmas ด้วยนะครับผม โอเคนะ โอเค สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเราจะไปลงที่ YouTube อีกทีหนึ่งนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ละกันนะ ขอบคุณทุกคนมากนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ จบไวมากนะ จบไวจบแบบงงๆนะครับผมนะ โอเค เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม